สวัสดีทุกท่านกลับมาอีกแล้วอย่างรวดเร็วนะฮะ เมื่อกี้ที่ไลฟ์ไฟเมื่อกี้คือ ID ผมเองนะฮะ อันนี้จะเอา ID ของเลขาอุยมาเล่นนะฮะ มาสุยคัมภีร์ทั้งหมด 64 ม้วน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  เราไปรับกันก่อนเลยนะฮะ
ฮะ
เกลือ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 
อ๋อเกลือ
กูให้เกลือ50อันเลยไอ้สัตว์ กูขอ5ดาว12อันพอ
เสา
14 อัน
60อันฉันเชื่อ
นี่นะฮะรับ
ฉันจะขอสับเช่นแก
กูให้เกลือ50อันเลย ขอ5ดาว
เศร้า
รับไหมหมดรับให้หมดที่เป็นคัมภีร์ฟ้าๆเนี่ย
โอ้ยเน็ต
สุดยอดจริงๆกิจกรรมนี้นะฮะ เกม Summoners War เนี่ยเป็นเกมที่แจกแบบ สะใจสัสๆอะ โคตรอวยสายฟรีเลยเอาจริง คนเติมแม่งอย่างซึมอะ
แต่อย่างน้อยคนเตือนก็ดีใจมั้งแหละ
หมดแล้วนะฮะ ทั้งหมดเรามาดูกันนะฮะว่า64อันใช่ไหม นี่นะฮะ64ม้วนนะฮะ เราได้เลือกตัวใน list ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือพวกนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกูก็จะได้แมว กับกิฟฟอนประมาณ50ตัว โอ้ย เปิดฟาร์มแมว
สาธุ
เปิดฟาร์มแมวตีรั้วทำฟาร์มแมวให้กูหน่อย
สาธุ ฝังไว้
ลุย ใบแรก ไอ้เฮียเงียบฉี่ นี่ไงแมวเห็นไหมกูบอกแล้วว่าแมวมันจะมา ไอ้สัตว์เหมียวมันเมาพ่อ
เลือกเมียเหมือนเมาไว้เหรอ
ไปปิดปิด ใช่เรื่องเอาไว้กินไง ตัวที่สองก็เงียบกริบนะฮะเหมียวเป็นเหมียวไฟนะฮะเมื่อกี้เหมียวลมเอาแล้วไอ้เหี้ยฟาร์มแมวกู ตัวที่สามเงียบกริบแมวตัวที่สามครับผม เชี่ยสามใบได้แมวหมดเลยเป็นไงล่ะ ตัวที่สี่ อุ้ยฟ้าผ่าได้ในแอดลมยัดแค่เอามากินเพราะว่ามีแล้ว ไอ้บอส อ้าวเฮียโบสเงียบไปละ
อะไรพี่อะไรอะไร
กูได้ในแอดลมกูได้ในแอดลม
ว่าดูอยู่
อ้าว โอเค
ยิ่งสามมาปั๊มยอดคนดูเลยเนี่ย
ดีมากดีมาก เหลืออีก60ใบนะฮะที่เหลือก็60ตัวนี้จะเป็น5ดาวล้วน กูขอกากอยตัวเดียวพอเอาจริง แมวอีกแล้วเหรอวะ ไอ้เชี่ยแมวมันเป็นที่อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรกับกูอ่ะ เฮ้ย ทุกคนครับผม หาบ้านแมวหาบ้านนะฮะ28ตัว
แมว
ไอ้เหี้ยแมวอีกแล้วเหรอ มันเหี้ยอะไรเนี่ย
กองทัพแมว
เฮ้ยเดี๋ยว
ลองเปิดใบห่วย
โบ๊ทเป็นพี่โบ๊ท
แบบสลับดูเว้ย
แมวทุกสีแล้วเนี่ย
ไม่ เหมียวอะไรนักหนา เดี๋ยวกูปิดแล้วเข้าใหม่ดีกว่าเมื่อกี้ก็ใช้สูตรนี้นะฮะ เอาเข้าใหม่มาแต่เมื่อกี้ใช้สูตรนี้เสร็จก็ได้กิฟฟอน อ่ะ สัตว์ โอ้ย ได้พระมั่งก็ยังดี5 ดาวนี่จะไม่ให้เลยเหรอ
โอ้โหเพชรพี่อุยเยอะมาก
เดี๋ยวหมัดเมา
เพชรพี่อุยตั้ง2,000
ไอ้เหี้ยตอนแรกมีจะ 3,000 อยู่แล้ว กูใช้ฟาร์มไปไง กิฟฟอนว่ะ
ไม่แตก
โอ้
มนุษย์อะ
ยฟ้าผ่าแตก
นั่นก็คือ
เฮ้ยผัวน้ำมาวะผัวน้ำมาไอดีนี้วะ หรูหรูหรู
ได้ผัวน้ำก็เหมือน5 ดาวแล้ว
เหมือน5 ดาวแหละคุ้มแล้ว แมวมาอีกดิ พระมาครับผม
ไอดีนี้ต้องทำแมวทุกสีแล้ว
เหลืออีก 50 ใบครับผม เฮ้ยพระมารัวๆเลยก็ดีเลย skill เต็มพอดีเลยเงี้ย กูเลี้ยงพระ2 ตัวเนี่ย เอ้ย ID นี้มีพระ3 ตัวเลยกูเบื่อหน้าไอ้เหี้ยแมวว่ะ
โอ้โห มัจจุราช7 ตัววัด
อย่าคุยมาวัดกับแมวเราเปล่าแมวเราเป็นฟาร์มแล้วเนี่ย เอาเหี้ยพระเริ่มฮิตแล้วเนี่ยพระเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะ
ก่อนอันนี้คือดงเพนกวินไอ้นิยมดงยมทูต
กิฟฟอนไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยแมวเยอะแยะเลย
ไปอ่ะโอ้โห
ฟ้าเริ่มผ่าแล้วเหรอ
ตัว 3 ดาวทุกตัวจะเวล จะ skill ตันแล้วนะ
กิฟฟอนเฮียอะไรเนี่ย
โอ๊ย จะร้องไห้
กิฟฟอนอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เหลืออีก40 ใบนะครับผม
โอ้ยกดผิด
เฮ้ย ฟ้าผ่าอีกแล้ว
โอ้ดวงดีจังวะ
เฮ้ยกากอยมาอีกแล้วกากอยเข้าว่ะเฮ้ยกากอยไฟ เคกากอยเข้าว่ะ เมื่อกี้ก็กากอยเข้าไอดีนู้นนี่มาเข้าไอดีนี้ด้วยแล้ว เงียบฉี่
โอ้
มึงเอาแมวมาให้กูอีก20
อิจฉาจัง
ตัวเลยกูขอกากอยอีกตัว
อยากได้ดีเคลม
ไอเชี่ยตัวเหี้ยจีคือลมโคตรเกลียดเลย
5 ดาวไม่แตกเลยเนี่ย
อ๋อ
มันตั้ง100 สกอร์แต่สถิติเขาทำไปตั้งกี่พันสกอร์ถึงจะออก
ใช่
ร้องไห้ตายดีกว่า
3,000มั้ง ใช่ไหม ที่เขาเปิดคลิปอ่ะ
น่าจะ3,000 rate
โอ้กิฟฟอนอะไรเยอะแยะ
กิฟฟอนทุกตัวจะ skill ตัน
โอ้ยแมวเพียบเลยเดี๋ยวกูดูหน่อยนะ3 ดาวกูมีอะไรมั่งเนี่ย อ๋อกูเลือกแมวไว้เยอะเองนี่หว่าอ๋อกูเลือกไว้แดกไง
เอ้า
คือแมว3 สีเลยแล้วกิฟฟอน2 สี แล้วก็พระมันก็จะได้วนอยู่แต่อย่างนี้นะฮะ
นั่นแหละ
เฮี้ยจริง
ก็
แก้
คืออย่าง
คือทำ
ได้ไหมวะ
น้อยออก4 ดาวมามั่งก็ได้
อ๋อกูเลือกแมวเยอะเกินไปว่ะ โอ้ยเหมียวกิฟฟอนอยู่งั้นน่ะ ฟ้าผ่าอีกแล้ว ตัวอะไรวะ
โอ้ดวงดีเกิน
เอเคได
แบนค่ะแบนแบน
แอดซ้ำอีกแล้วก็ได้ skill ไป เฮ้ยฟ้าผ่าอีกแล้วอะไรวะติดติดกันเลย
ห้าดาวไหมห้าดาวไหม
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยไพ่น้ำเอ้ยไพ่ไฟ ไพ่ไฟมี4ตัวแล้วตอนนี้ ขอ
ถ้าเบื่อแล้วกดเปลี่ยนกลางคันได้นะ
เปลี่ยนได้เหรอ
นั่นน่ะกดได้เนี่ยกดไปข้างบนมันจะมีฟันเฟืองอยู่
เฮ้ยถามจริงอ้าวเปลี่ยนได้นี่เถอะเอ้ยไม่มีใครบอกกูเลย
ใช่เบื่อแล้วก็กดแค่นั้น
เอาออกให้หมดเลยแมวเหี้ยอะไรเนี่ย
อยากได้ตัวอื่นก็กดเปลี่ยนไอ้สามดาวนะ
เออได้แล้วโหไม่รู้เลยกูก็เอาแมวมาอยู่นั่นน่ะ
เอ้า
ไอตัวนั้นไม่ดีนะ5 ดาวที่พี่เกดเลือกอ่ะ
อะไร
ไอตัวที่มันเท่ๆอ่ะจำชื่อไม่ได้
ครับ
ดี ทำไมจะไม่ดีกูเลือกตัวดีมาหมดอะตัวที่กูใช้อะ
ไอตัวธาตุน้ำอ่ะข้างๆจีนอ่ะดีอ่ะ
เออของดีเลยอันนั้นน่ะ
ไปฟาร์มเหรียญต่อ
มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่ของดีเลยอันนั้นน่ะ
มันใช้ได้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ตัวนั้น
ดีนะที่แบบลงดันแล้วมัน
ดีสำหรับกู
drop เหรียญด้วย
เอาอะไรดีอ่ะเนี่ยไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ3ดาวอ่ะ
แพนกวินลม
เอาไปทำไมเป็นขึ้นลม
อ้าวของโคตรดีเลยรี skill
ใช้เป็นขึ้นแสงดิ
ก็เก็บไว้
พูดเหมือนได้
เป็นขึ้นลมกูแดกไปเป็น10 กว่าตัวแล้ว
มันแล้วแต่คน
อย่ารี skill ใช้คิงเฟรรี่ดิเว้ย
จะใช้
เอามาก็ได้เป็นขึ้นลม
ไอตัวเล็กๆของธาตุน้ำก็โหดเอาไว้ลงมังกร
เอาช้างไว้ให้ช้างมืดกินด้วย ตัวอะไรนะ
ไอตัวเล็กๆอะพี่ตัวเล็กๆที่มันใส่หมวกอะหมวกเกราะ
ตัวเล็กๆที่มันใส่หมวก
ฮะ
ธาตุน้ำอะ
ฮาร์กเหรอ
ฮะ
ฮาร์กป่ะ
จำชื่อมันไม่ได้อีตัวเล็กๆที่มันถือหอกอะ
กี่ดาว
3 ดาวอะน่ะข้างๆมอร์แกนอะ
ข้างๆอะไรนะ
ข้างๆอีตัวแม่มดอะ
ข้างๆแม่มด
ฮะ
แม่มดกูอยู่ไหน
ตัวนี้เนี่ยนะ
ไหนแม่มดกูอะ
ข้างใต้หมา
อ๋ออิมมาเหรออิมมานะ
ใช่
อิมมันดียังไง
เห็นเขาบอกว่ามันมังกรดีมันเจาะมันตีแล้วมันไม่สวนเกาะมั้ง
ต้องถามก่อนว่าธาตุอะไร
ธาตุน้ำไง
ต้อง ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเล่น มันไม่น่าไม่เท่ มันมีอะไรดีบ้างวะเนี่ยธาตุน้ำเนี่ย
แล้วก็หมาป่าน้ำขั้นสอง
หมาป่าน้ำขั้นสองอ่ะเอาหมาป่าแล้วนะ
หมาป่าโอเคนะ ดิวได้
ธาตุไฟมีอะไรดีมั้งอะแล้วเอาแค่ไฟไปเล่นดีกว่าแค่ไฟยืนเฉยๆก็เท่แล้ว
ขั้น โอแล้วอะ
กินไปไม่รู้กี่ตัวแล้วแค่ไฟเนี่ย มีอะไรอีกวะที่ควรจะเอา
ไอตัว ไอตัวที่มันเปิดอมตะให้ตัวเองอ่ะโคตรแรงเลย
อ๋อหอมเหรอ
ตัวอะไรวะ
ใช่หอม
หอมแดกไปไม่รู้กี่ตัวแล้ว ยักษ์ไฟใช้ได้ไหมวะนักรบยักษ์อ่ะ
เห็น
ยักษ์ไหน
ยักษ์ลมกัน
เออยักษ์ลมดีกว่าเอา ไหนวะยักษ์ลม เอาไอสัตว์ยักษ์ลมไม่มีเหรอ
ยักษ์ลมมันสี่ดาวพี่กดไปแล้ว
อ๋อ
โอนนี่สี่ดาวจ้า
พี่ก็ดูตัวที่ skill ขาดอ่ะแล้วก็เอาไปเติม
เอาช้างไว้ให้ช้างมืดกินด้วยแล้วกันวะ
ก็กิฟไฟกับกิฟลมอ่ะพี่
ช้างสองตัวไปเลย กิฟฟอนอะมีประมาณ10ตัวแล้ว
กิฟฟอนเวลตันแน่นอน
ทีนี้เมื่อกี้ได้อะไรมานะได้ไพ่น้ำเยอะใช่ไหม ก็ยังต้องการอยู่ดีอะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ โอเค เอาใหม่เหลือ27อันนะฮะต้องได้ของใหม่ๆบ้างล่ะ นี่ไงเงียบฉี่มาเลยคุย เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันหมุนไม่หยุดอย่างเงี้ย เฮ้ย
เน็ตหลุดเหรอ่ะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว ได้มนุษย์หมาป่ามาตัวนึง
โอ้ก็ไม่ใช่ว่าเน็ตไม่ดีนะวันนี้ก็ขึ้นว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียรบ่อยมาก
พระมารัวๆเลยว่ะ
คนลุมกันเปิด
เออสงสัย พระกู skill เต็มแล้วเนี่ยจริง
มันเฉลี่ยกันไม่ทันนะเฉลี่ย
อ้าวฟ้าผ่าอีกแล้วพี่น้อง
เนี่ย
กากอยมาอีกตัวหนึ่งครับผม
ลืมดูเรื่อง
ไอ้เหี้ยทีมกันบ้านกูจะมีแต่กากอยเคยดูดิ กากอยลมด้วยเยี่ยม <coughs> มันแจกของได้สะใจมากเลยอะ
มันแจกแบบ จุมากรอบนี้ ใครอยากเล่นนะผู้เล่นใหม่อ่ะ
โอ้ยเนี่ย
เนี้ย
เคไฟเนี่ยสงสัยได้ทำว่ะ ได้มา2ตัวแล้ว อัศวินเพนกวิน
ไอ้มนุษย์กิ้งก่า
อัศวินเพนกวิน อัศวินเพนกวินพ่อมึง หมาป่า แมมมอส เฮ้ยไอดีนี้มันไม่มีช้างมืดนี่หว่าช้างมืดมันอยู่ไอดีตู ช่างมันแล้วกันเอาไว้ให้ช้างแสงกินก็ได้เดี๋ยวสักวันต้องได้ เอาอีกแล้วเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ดี
บ้วนไม่ใช่เน็ตอะเซิร์ฟ
ดีดี
เอาหมุนเข้าไปดิ ถ้าไม่ฟ้าผ่านะมึงไม่ผ่านี่หว่า เฮ้ย เอาละสิ
ชอบอ่ะเวลอยู่แล้วได้เหรียญมาซื้อต่อ
เอาไอ้สัตว์กรุณาลองใหม่เฉยเลย
เอาเหรียญมัน drop ทุกครั้งที่เราฟาร์มเลยเหรอพี่
ไม่มันสุ่ม เนี่ย ลงแล้วได้มา5 เหรียญแล้วเนี่ย
เลิศสิอย่างเงี้ย
อ้าวดาวน์โหลดใหม่อีก
คือเวลไปได้เหรียญเอามาเปิดสบาย
โอเค
โอ๊ตรอเก็บเปิดทีเดียว100 อันดีกว่า
มันให้อะไรอีก75อันไม่รู้ทุกคนเข้าใหม่ด่วน
พอครับพอ
เอาล่ะเดี๋ยวเรา summon ต่อนะฮะเหลืออีก14ใบเท่านั้น summon ไป เงียบฉี่ เงียบฉี่ เฮ้ยเพนกวินชักเยอะนะไอสัตว์ เงียบ เงียบ
พาไฟโบว่าน่าจะตันแล้วล่ะ
พระตันแล้วล่ะ
วิ่งกาสามสี
แม่งหมุนรัวๆอีกแล้ว หมุนค้างอีกแล้ว เอาดีๆดิพี่ หมุนค้างเงี้ยนะครับ
พระไฟตัวหนึ่งใช้
อ้าว
12ตัวในการอัพอ่ะโอ้โห
สัตว์ ตรวจข้อมูลที่จำเป็นอีก อะไรของเมืองเซิร์ฟมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย โถเอ้ยไอ้เหี้ยคนกำลังไลฟ์อยู่ เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเหลืออีก9ใบแล้วนะฮะ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เลือก monster ใหม่อ่ะ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
วิ่งนำตามรักหน่อย
อ้าว คืออะไรของแม่งวะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ออกเข้าใหม่เลยดีกว่า คุยเถอะที่อะไรของแม่งวะ
พี่ไอ้ความเร็วในการโจมตีกับ speed นี่คือคนละอย่างกันใช่ปะ
เกรดกับ speed คนละอย่างความเร็วในการโจมตีกับ speed คืออย่างเดียวกัน
อ๋อ
เกรดโจมตีคือคนละอย่าง มันเป็นไรเนี่ยมันล่าช้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
พระไฟ speed ต้น 111เลยเหรอ
อ้าว มีอัปเดตด้วยเหรอ
แล้วไฟมันตัว speed อยู่แล้ว มันเข้าเกมไม่ได้เลยเป็นที่อะไร ติดแอร์เปล่า คือไก่ล่าช้าเหี้ยอะไรวะ เข้าได้แล้ว
ในคลิปแกยังเล่นอยู่เลย
เล่นอะไร
เนี่ยเล่นไตเติ้ลเอง
ใช่ไง เปลี่ยนกลับยังไงวะเนี่ย
อ้าวคือข่ายเน็ตเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไหม
โอเค เอาเฮ้ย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 เน่าอีกแล้ว
เน่าเก่ง
โอเคนะฮะเรากลับมาแล้วเราจะมา summon ต่อที่เหลืออีก9ใบกันนะฮะ เหลือ8ใบแล้ว ปึ้มเงียบกริบ บึ้มเงียบกริบ5ดาวไม่ออกเลยเหรอวะ64ใบนะเว้ย64ม้วนอ่ะ
บอกแล้วมันเซามาก
โอ้ยทำไมมันต้อง มันเน็ตช้าเหี้ยอะไรวันนี้วะเนี่ย
กดให้ไหม
ไม่ต้องกดเอง เอามาอุยมากดก็ได้เลย4ใบกดคำว่า summon 10,000เนี่ย skip ไอ้อุยกดได้ช้าง เงียบฉี่ skip เหลือ2ใบสุดท้ายนะฮะเงียบฉี่ skip ใบสุดท้ายอุยดีๆ
อ่ะแกกดเลย
มากดเอง
หมุนค้างไปแล้ว
ห่วยเอ้ยเงียบฉี่แมมมอส 64 ใบผ่านไป เราโดนว่าเราได้อะไรเด็ดๆมานะฮะ คือกากอยอ่ะแน่นอนตัวหนึ่ง อยู่ไหนนะ อยู่นี้
และกองทัพแมวอันมหาศาล
ช้าง3หมาป่า3นายพราน5ช้าง3นะอ้าวเฮ้ยอยู่ไหนอะ
โอ้โหเอาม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 า
อ๋อกากอยอยู่นี่
พระออกมาเยอะๆเลยพระน่ะ
กากอยตัวหนึ่ง กากอยผัวน้ำแล้วก็ไพ่ไฟ
เออออกมา
ไดแอด2ตัวพระอีกโหลหนึ่งแมวโหลหนึ่ง
ใช่ พระโคตรเยอะเลย
โอ้โหแมวเยอะมากไอ้เหี้ย กิฟฟอนโหลหนึ่ง
ออกเหมือนไม่เคยออกมา
โหดูแมวดูแมวโอ้โห ดูโอ้โห คุณเอาแมวไปทำอะไรวะเนี่ย
skill ต้องตันเหรอพี่แน่นอน
ตันแน่นอน ไม่เหลือ
เบอร์แม่งตันทั้งแบบห้าธาตุอะ
ได้แมว3 สีเลยไอ้เหี้ย
นี่คือการฟาร์ม skill
ของจริงว่ะ แต่คุ้มนะ64ใบอะคือได้กากอยกับหัวน้ำอะ ได้แอดอีก2ตัวหรูๆ
โบ๊ทได้อยากได้แมวมืดอะไม่ออก
เนี่ยนะมันมาจากอันนี้ มาจากกิจกรรมนี้อันนี้ได้เพิ่มอีก สุ่มอีกดีไหมเนี่ยกู มึงควรจะสุ่มอีกวะเนี่ยอยากได้5ดาวอ่ะ ใช้เพชรซื้ออีกดีกว่า
อย่าลืมรับฟรีในโปรโมชั่นด้วย
รับไปแล้ว
อ่ะ skill ตันแล้วเหรอ อ่ะ skill ตันแล้วทำอะไร
ใส่ล่าช้าตลอดเลย
เอาไปผสมทิ้ง
อันนี้คืออะไรอ่ะคัมภีร์วิวัฒนาการต้องห้ามอ่ะ เก็บตังค์ไว้ซื้อเดวิลมอนบ้างก็ได้วะอ่ะขอซื้ออีก3อันแล้วกันอ่ะ อีก24 อันนะครับไอ้21อันนะฮะ
ซื้อแพ็คให้หมด เพราะว่าโบทว่าเขาคงคำนวณไว้หมดแล้วล่ะว่ายังไงเราก็ต้องซื้อได้ทุกอันน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ก็กิจกรรมมันน่าจะนานใช้ได้อ่ะซื้อแพ็คให้ครบ100อันเลย
โอเค ได้เดี๋ยวไปเปิดกันใหม่นะอีก21ใบ21ม้วน
ก็ดูดีขนาดวันแรกพี่ยังจะหมดครบ100ไปไอ้นี่แล้วอ่ะ100สกอร์แล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนไอ้3ดาวก่อนดีกว่าเอาตัวอื่นมั่งเบื่อแล้ว เบื่อที่หน้าช้างแล้ว
ไม่เบื่อหน้าแมวหน่อยเหรอ
แมวออกไปนานแล้ว
แมวมันโหดนะไม่น่าเบื่อหรอก
อย่าเลยนะ skill ตันก็ไม่รู้จะตันยังไงนะ
อารีนานี่เอาแมวลงแม่งสี่ธาตุเลย
เอาหอมก็ได้วะ โอเค
หัวหอม
เอาเฮ้ยทำไมมันศูนย์อ่ะอ๋อยังไม่ได้รับควย กู อ่ะรับก่อน แสดงว่าพวกเราทุกคนต้องได้100 ม้วนถูกป่ะ คนละ100 ม้วนนะ
อย่างต่ำ
จริงๆมัน ได้ประมาณคนละ120กว่าปะถ้ารวมของฟรีอะ
เออใช่ ใช่ใช่
ถ้าเรารวมซื้ออีกก็ประมาณ เกือบ 130
โอ้โหไอ้เหี้ยเพนกวินมา โอ้ยฟ้าไม่ผ่าเลยวันรอบเนี้ย เหลืออีก13 อันนะครับผม
อย่างน้อยโจ๊กลมก็ไม่ออก เต้า
เอ้าหมุนเข้าไปดิเหี้ยโคตรเบื่อเลย หมุนคุยแล้วหนาเนี่ย
เป็นไรเหล่า
อยู่ดีเซิร์ฟเวอร์ก็เน่าเอานะคือใครล่าช้า อ่ะออกใหม่เฉยเลย ต้องเข้าใหม่อีก
ทุกคนกำลังรีตัวใหม่ และกดใหม่ ทุกคนกำลังรีตัวไก่อย่างบ้าคลั่ง
รีทำไมอ่ะมีตัวให้ก็ดีแล้วจะรีไปทำไม
เปล่าคือบางคนที่มีไอดีไก่ไว้กดสุ่มเล่นๆนะ แล้วก็รีอยู่นั่นแหละรีแล้วก็กดรับใบใหม่
คนมันรี ID กันแน่เลยอะเซิร์ฟมันเลยแบบ
หน่วงชิบหาย
โบว่าเน็ตโบก็ไม่ได้กากนะ
ใช่เน็ตกูไม่กากนะ โอ้ย เหลืออีก8 ใบนะฮะฟ้ายังไม่ผ่าเลย15 ใบฟ้าไม่ผ่า เอ้ย เกลือล่ะ เหลืออีก6 ใบผ่าสักอันหนึ่งดิ
อุ้ยถ้ากิจกรรมนี้มาพร้อมกับถอดรูนฟรีนะโอ้โหโคตรฟิน
โหมาให้เงินเป็นล้านมึงถอดจ่ายเงินไปเถอะ
เอาเงินไปอัปเกรดเถอะ
มานาบนเหลือ23 ล้านบ่นเหมือนจน
เชี่ยจริงๆ เอ้ยเบื่อแม่งหมุนอยู่เงี้ยเซ็งอ่ะ นี่กูไลฟ์อยู่นะไอสัตว์ไม่ให้เกียรติกูเลย เซิร์ฟเวอร์เหี้ย
อู้มีคนดู5คนแล้วพี่เกต
โหมีคนดูด้วยเหรอวะ
เอ้าแล้วก็ปิดไลฟ์แล้ว
ก็รวมเราก็3คนละ
ไม่กูไม่ได้ดูอยู่ เออเอาหมุนเข้าไปเฮีย
ซามูไรขนาดไม่มีรูนยังโคตรแรงเลยอะซามูไรมืดอะ
สมุไรกูเลเวล35ยังเอาไป arena ได้เลย
เก็บเรียบป่ะพี่
ก็ดีใช้ดีอยู่อ่ะ คือไม่ตายอ่ะ
ดีอยู่แปลว่า
เอาครับ 4ใบสุดท้ายดีอยู่ก็แปลว่าดีอยู่ไง
โถ
พลังงานเหลือเฟือเลยวันนี้
โอเคไม่ผ่าเลยนะฮะรอบหลังนี้15ใบหลังนี้
เวลตัวที่ได้มา
ไม่ผ่าเลย โอ้อยากเปิดอีก อุ้ยชิ้นส่วนคัมภีร์ในตำนานจะเต็มแล้วนี่หว่า มันซื้อที่ไหนได้มั่งชิ้นส่วนคัมภีร์ในตำนานเนี่ย เดี๋ยวดูนี้ตามร้านค้า
ชิ้นส่วนคัมภีร์ในตำนาน กิลกับอะไรนะ
ใกล้เต็มของพี่แล้วนะขาดอีก55เลยนะ
เอามัน50 ไม่ใช่เหรอ
เหรียญโบราณก็มี
101เหรอ
100ไม่ใช่เหรอ
เออ100ว่ะลาก่อย ไม่มีอะไรที่เปิดได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
เพราะอะไรน่าไม่มีนะหว่า
วันนี้ก็ขอลาจากกันไปก่อนนี่ของจริง